สวัสดีค่ะป้าเจี๊ยบเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U S A ค่ะ วันนี้ป้าเจี๊ยบจะชวนเพื่อนๆมาทานของหวานกันนะคะ วันนี้จะนำเสนอเมนูบัวลอยค่ะเพื่อนๆ แต่ไหนๆมาอยู่เมืองนอกทั้งทีและขออินเตอร์นิดนะคะทำบัวลอยอะโวคาโดกันดีกว่าค่ะ เข้าครัวกันแล้ว วันนี้ป้าเจี๊ยบจะใช้แป้งข้าวเหนียวเพียงหนึ่งถ้วยนะคะ หลังจากนั้นก็นำอะโวคาโดมาผสมกับแป้งค่ะ นวดให้เข้ากันนะคะ อะโวคาโดเนี่ยอาจจะสีไม่สวยงามมากนะนะคะ เพราะว่าป้านำออกมาจากช่องฟรีซค่ะ แล้วนำมาละลายด้านนอกค่ะ เป็นอะโวคาโดที่สุกงอมแล้วกินไม่หมด ก็เลยเก็บเขาไว้แล้วก็นำมาทำบัวลอยในวันนี้นะคะป้าเจี๊ยบจะใช้น้ำอุ่นนะคะในการนวดแป้ง และสิ่งที่ป้าเจี๊ยบลืมก็คือลืมแป้งมันค่ะ ป้าเจี๊ยบก็จะนำแป้งมันมาใส่นะคะ แป้งข้าวเหนียวหนึ่งถ้วยเนี่ยใส่แป้งมันประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ หลังจากนั้นก็นวดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยให้เข้ากันนะคะ การนวดแป้งทำขนมบัวลอยเนี่ยใช้เวลานวดไม่นานนะคะ เรานวดเพียงให้ส่วนผสมต่างๆเนี่ยเข้ากันดีค่ะ จนกระทั่งแป้งเนี่ยเป็นเนื้อเนียนไม่ติดมือเราก็ถือว่าใช้ได้ค่ะ จับเนื้อแป้งดูไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่นิ่มเกินไป ก็เป็นอันว่าใช้ได้ เราก็สามารถนำผ้าสะอาดนะคลุมแป้งไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปเตรียมส่วนผสมอื่นต่อไปค่ะ วันนี้นะคะป้าเจี๊ยบจะเพิ่มความพิเศษให้กับขนมบัวลอยอะโวคาโดด้วยการใส่ข้าวโพดลงไปด้วยค่ะเผอิญป้าเจี๊ยบมีข้าวโพดอยู่ค่อนฝักนะคะ เราก็จะหั่นข้าวโพดใส่บัวลอยด้วยค่ะ จะทำให้บัวลอยของเราหอมหวานอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนั้นก็จะมีสีสันสวยงามเพิ่มมากขึ้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือขั้นตอนการปั้นขนมบัวลอยค่ะ การปั้นขนมบัวลอยเนี่ยเราจะปั้นเป็นก้อนกลมนะคะ ส่วนไซส์นั้นเราก็ไม่จำกัดค่ะ ขึ้นอยู่กับความชอบของคนกินนะคะ และกิจกรรมนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเรียกเด็กๆมาช่วยปั้นได้นะคะ เพื่อนๆมีลูกไหมคะ เรียกมาเลยค่ะ มาช่วยกันปั้นขนมบัวลอยค่ะ เป็นกิจกรรมที่สนุกสนานแล้วก็มีความสุขมากเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ยังเป็นการปลูกฝังให้เด็กๆเนี่ยมีความรักในการทำอาหารค่ะ แต่ป้าเจี๊ยบก็จะแอบกระซิบบอกไว้ก่อนนะคะว่ากิจกรรมนี้นอกจากจะทำให้เด็กเขาสนุกสนานแล้วเนี่ยจะทำให้ผู้ปกครองเนี่ยปวดหัวเพิ่มขึ้นอีกเล็กน้อยค่ะ และก็ต้องเหนื่อยเพิ่มขึ้นในการรักษาความสะอาดนะคะ และนอกจากนั้นเนี่ยขนมของเราอาจจะมีรสเค็มเพิ่มอีกสักเล็กน้อยนะคะ วันนี้ป้าเจี๊ยบจะใช้กะทิกระป๋องทำขนมบัวลอยอะโวคาโดนะคะ เราจะใช้กะทิแค่ครึ่งกระป๋องค่ะ ส่วนอีกครึ่งหนึ่งเราก็จะเก็บไว้แกงเขียวหวานวันหน้านะคะ เวลาเก็บเนี่ยป้าเจี๊ยบก็จะเก็บใส่ถุงพลาสติก แล้วก็เก็บไว้ในช่องฟรีซค่ะ เราต้องเอาน้ำกะทิเนี่ยออกจากกระป๋องก่อนนะคะ อย่าแช่ทั้งกระป๋องนะคะ หลังจากใส่กะทิลงไปในภาชนะครึ่งกระป๋องแล้วนะคะ ป้าก็จะเติมน้ำลงไปค่ะ เพื่อไม่ให้กะทิเข้มข้นเกินไปนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็นำกะทิของเราเนี่ยขึ้นตั้งไฟค่ะ เราใช้ไฟกลางก็พอนะคะ ระหว่างที่ตั้งไฟเนี่ยเราก็ใช้ช้อนคนตลอดนะคะ เพื่อไม่ให้กะทิเนี่ยติดก้นหม้อ เราจะเพิ่มความหวานหอมให้ขนมบัวลอยอะโวคาโดของเราด้วยน้ำตาลโตนดค่ะ น้ำตาลโตนดเนี่ยป้าได้มาจากเมืองไทยนะคะ เป็นน้ำตาลเมืองเพชรค่ะ ป้าจะใช้หนึ่งฝาครึ่งนะคะ ขนมไทยหลายๆชนิดเลยนะคะ เพื่อนๆ ถ้าเราใช้น้ำตาลโตนดหรือน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยจะทำให้ขนมของเราเนี่ยหอมหวานอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ เวลาที่ป้าเจี๊ยบทานขนมหวานประเภทน้ำกะทินะคะ ป้าเจี๊ยบชอบที่จะมีความเค็มปลาแรมปลาแรมเล็กน้อยนะคะ ป้าเจี๊ยบก็จะเติมเกลือลงไปประมาณปลายนิ้วก้อยค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ อีกแค่แป๊บเดียวเมนูบัวลอยอะโวคาโดข้าวโพดของป้าเจี๊ยบก็จะเสร็จแล้วนะคะ เป็นเมนูของหวานที่ทำง่ายมากเลยค่ะ เพื่อนๆไปลองทำดูนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปของหวานแบบนี้ ฝากเป็นกำลังใจให้กับป้าเจี๊ยบด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดการลงคลิปใหม่ของเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U.S.A ค่ะ ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมและติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย